อย่างอาหารนี่เนาะก็ให้มันแน่ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆแห่งตัวใดแห่งตัวดี
ครับ
ครับ โดยเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่งัววากิวมันบ่แม่นสิกินแต่หัวอาหารเด้กินเบิดทุกสิ่งทุกอย่างคืองัวกระโดนเฮา
อืม ครับ
บ่เกี่ยวกันเลย
อืม
หญ้าเฟืองนี่กินเรียบ
ครับ
แต่ที่มันต้องมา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 แยกก็คือการขุนไขมันแทรกจากกลางน้ำอันนั้นต้องใส่ต้นทุนแน่
ครับ
เฮาอาจสิผลิตลูกมันแล้วเฮามาส่งให้ตลาดของของวากิวนี่ก็ได้
อืม ครับ ครับ
โดยบ่ต้องขุนเพราะว่าบางคนอาจต้นทุนสิบ่หลาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอพยุห์ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่อ่าฟาร์มงัวครูรงค์วากิวนะครับฟาร์มอ่าครูรงค์นะครับงัววากิวนะครับซึ่งฟาร์มในแห่งนี้นะครับเพิ่นเลี้ยงแต่งัววากิวโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปสอบถามนะครับว่าเป็นหยังเพิ่นถึงอ่าเลือกที่จะเลี้ยงงัวสายพันธุ์นี้นะครับไปกันเลยครับ
สนับสนุนโดย จุลินทรีย์ดับกลิ่นตราไมโครเบส ลดกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์สำเร็จรูปชนิดผง ตราเคฟีด
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ผมชื่อชัยณรงค์รัศมีครับ
ครับ
แต่ก่อนก็เป็นครูเดี๋ยวนี้ก็ออกเกษียณออกมาเลี้ยงงัวเล่นๆม่วนๆครับ
เลี้ยงก็เรียนๆเนาะ ครับจริงๆเราก็มาเยี่ยมอาจารย์หลายคลิปแล้ว
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ประมาณคลิปที่สามครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าอ่ามี เอฟ ซี หลายๆคนอ่าสนใจนะครับในการเลี้ยงว่าอ่าสายพันธุ์เนื้อนะครับแล้วก็หลายๆคำถามก็ตามมาว่าอ่าเป็นหยังตัวเป็นอยากเลี้ยงวากิวนะครับวากิวแต่ว่าฟาร์มของอาจารย์นี่เพิ่นคือเพิ่นเลี้ยงวากิวทั้งเบิดเลยครับก็เลยมาติดตามนะครับมาติดตามมาสอบถามผู้เพิ่นเลี้ยงวากิวอีหลีนะครับก็คืออ่าครูรงค์ฟาร์มนะครับอาจารย์เว้าถึงมาอาจารย์เป็นหยังจังเลือกที่จะเลี้ยงงัวพันธุ์วากิวนี่ครับ
ครับเหตุผลที่เลี้ยงวากิวนะครับก็คือเป็น พันธุ์ที่ให้เนื้อหลายเป็นสายเนื้อวันเถาะ
ครับ
พันธุ์อื่นนี่ก็มีอยู่ดอกแล้วก็การตลาดส่วนมากในศรีสะเกษเฮาก็มีพันธุ์อื่นล่ะที่ที่เขาเลี้ยงหลายการตลาดก็หลายแต่ว่าผมว่า คงสิเอ่อวากิวผมคือคงสิไปไกลนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดต้องการเอ่อสายเนื้อไขมันแทรก
ครับ
ผลิตไขมันแทรกเกรดพรีเมียม
อืม ครับ
นะครับ
อาจารย์ก็คือ มุ่งหวังสิพัฒนาไปเกรดพรีเมียม
ครับ
ก็เลยต้องเป็นวากิว
วากิวครับ
วากิวเพราะว่าเพิ่นให้ไขไขมันแทรกดี
ครับ
นะครับ อันนี้คือคำตอบว่าอ่าเป็นหยังต้องเป็นวากิวนะครับอ่าบานี้การเลี้ยงวากิวนี่อยู่นี่ผมมองมองเบิ่งอาจารย์ส่วนมากตอนนี้เป็นการเลี้ยงต้นน้ำเป็นหลัก
ครับต้นน้ำกับ กับกลางน้ำแต่ปลายน้ำมันส่วนหน่อย
ครับ
เพราะว่าเฮาเฮาเฮาผลิต
อืม
เฮาผลิตต้นน้ำมาเพื่อว่าเฮาสิเลี้ยงกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำแต่ว่าส่วนมากอาจจะบ่ถึงปลายน้ำก็แล้วแต่เฮาผลิตอ่างวดที่มีคุณภาพตอนนี้เฮาเอาอ่าโกบุริโยชิ
ครับ ครับ
แล้วก็ อ่านารุโตะ
ครับ
มามาลงนะครับเอาผลิตเองโดยที่ว่าเฮาบ่ได้ไปเก็บงัวมาไอ้ จากที่อื่นเฮาฮู้ว่าสายพันธุ์ อ่าใดที่ให้การมันแทรกหลายเฮาก็เอาต้นนั้นมาเลี้ยงเพื่อสิพัฒนาสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี่เป็น
อืม
เอ่อเป็นการให้เนื้อไขมันแทรกที่หลายกว่าการให้เอ่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนการให้อาหารก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเอาเลือกเอา เอา เอาต้นน้ำหลายกว่า
ครับ
นะครับเพื่อพัฒนา
ตอนนี้ก็คือ อยู่ในขั้นตอนการพัฒนา
ครับขั้นตอนการพัฒนา
เน้นไปทางต้นน้ำนะครับ
ครับ
เพื่อสิอ่าผลิตลูกนะครับ แต่แต่ว่ากับบ่ได้ผิดหวังเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าอยู่นี่
ครับ
ลูกเพิ่นออกหลายหลายอาจารย์ อยากให้เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าเรียกว่าจังไดจังไดลูกหลายเถอะครับ ตอนนี้
อ๋อครับ อ่าเหตุเหตุที่ว่ามันได้หลายก็คือตอนนี้ผมมีอยู่สี่สิบกว่าแม่
ครับ
ก็ แม่ใดสิขึ้นบ่ขึ้นตอนค่ำเนี่ย ตอนตอนเฮาให้อาหารแล้วเนาะ
ครับ
ตอนค่ำนี่ผมสิมีไฟฉายอ่ะ
อืม
บางตัวนี่มันขึ้นมันสิบ่แสดงอาการเด้
ครับ มันเป็นจังไดอาจารย์อาจารย์เว้าเบิ่งครับ
มันมันก็อยู่ซื่อๆแหละนำไปส่องไฟฉายเบิ่งเบิ่งของมันนี่เนาะ
ครับเบิ่ง
มันก็สิมีน้ำไหล
อ่า เบิ่งอวัยวะเพศเนาะ
เอาว่าเพศของมันมันสิมีน้ำไหลแต่มันไม่แสดงอาการ
ครับ
มื้ออื่นมามันก็อาจสิลงไปแน่เฮาก็สมบ่ติดเด้น่ะถ้าเฮาฮู้เฮามาส่องไฟฉายเบิ่งว่าน้ำมันไหลเนาะมื้อนี้มื้ออื่นมา
อืม
มันสิขึ้นเงียบๆจังซี่โอ้ตัวนี้ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
อ่าผมมื้อเฮาเห็นยามค่ำมื้อเช้ามา สมหืมมันยังมื้อแลงสมก็แล้วแต่แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งเบิ่งเกือบคุมื้ออะถ้าถ้ามันเป็นช่วงที่ว่างัวมันขึ้นนะ
ครับ อืม ครับ
เฮาต้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ถ้าเฮาบ่เบิ่งนี่มันจะพลาด คือมันกินอาหารฟรีเฮาไปหยิบเอ็นมือนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
เออนั่นแหละคือเหตุที่ว่า มันได้ลูกหลายแล้วก็สมแต่ละเทือกับบ่พลาด
ครับ
ส่วนพลาดเนี่ยบ่บ่หลายอ่ะ
อืม
สิบตัวสิมีที่ตัวหนึ่งที่บ่ติดอ่ะ
โอ้แสดงว่าแน่นอนเนาะครับเนาะ
<laughs> นอกนอกนี่ก็ติดครับครับ
ครับในการจับสัตว์ของเพิ่นแน่นอนอีหลีนะครับเพราะอาจารย์เคล็ดลับก็คือให้มาเบิ่งยามมื้อแลง
ครับ ครับยังไม่แรงครับ
ยามมื้อแลงคันมีน้ำเมือกไหลไหลจิ้มยิบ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 เนี่ย
แมนครับ
แสดงว่าเพิ่นขึ้นแน่นอน
แมนขึ้นครับ
ยามมื้อเช้าอาจารย์สมทันที
ครับมัวเศร้าก็แรงแล้วแต่
บ่เช้าก็แล้วแลง
ถ้าเบิ่งว่างัวตัวนั้นแต่ว่าบางตัวนี่มันจะขึ้นนานอีกบางตัวมันขึ้นแล้วลงเร็ว
ครับ
เราต้องสังเกตอ่ะถ้าว่าแม่ใหม่อะอาจจะสังเกตบ่ได้แต่งัวเก่าล่ะเออแม่นี่ว่ามันขึ้นถ้าสมเร็วติดหรือบางเทื่อสมเร็วบ่ติดเราก็ต้องสังเกตเอา
อืม ครับ ครับ อ๋อ
เนาะมีเนี่ยใส่ลักใส่การสังเกตเอาว่าเถอะ
ใส่การสังเกตเอา
ครับ
นะครับก็เลยเฮ็ดให้อ่ามีลูกหลายอยู่นี่นะครับเพราะว่าจับสัตว์
ครับนี่ ครับ
ค่อนข้างแม่น
อ่า
นะครับจับสัตว์ค่อน
ต้องสังเกตตลอด
ต้องสังเกตตลอด
เพราะว่าบางตัวนี่มันสิห้องมันสิโค้งตัวอื่นแต่บางตัวมันบ่แสดงอาการเลย
นะครับ อ๋อ
มันมันบ่คือกัน
ครับผม
แต่ละตัวครับอีกอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อคิด ในการที่เลี้ยงงัวแม่พันธุ์ก็คือ เฮาบ่ต้องเลี้ยงให้มันอ้วน
ครับ
เฮาบ่บ่ต้องคิดว่าเอากินให้มันอ้วนอ้วนแห้งมันก็สิไป ทำให้สมบ่ติดง่ายเอาขนาดกลางๆแล้วก็บ่ให้จ่อยเกินไปที่ข้อสำคัญก็คือผมเลี้ยงอยู่นี่นี่อาหารกับหัวอาหารนะมันเถาะก็บ่ขาด
อืม ครับ ครับ
หัวอาหารแน่เอาข้าวโพดหมักแน่
ครับ
อ่าหญ้าแน่อันใดที่พอมีก็เอาให้มันกินแต่อย่าให้มันอ้วน ถ้าอ้วนนี่มันโอกาสจะติดนี่ยาก
อืม โอ้
ยากยาก
ครับ
ครับให้ส่ำหนึ่งกลางๆแล้วก็บ่ให้จ่อยเกินไปจ่อยเกินไปก็บ่ติดได้ครับ
สำ ครับ
<laughs> ต้องให้กลางๆ
ต่อยกลางๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ อ่า
นะครับนี่คืออ่าวิธีการเลี้ยงแม่พันธุ์อยู่นี่นะครับเพิ่นว่าบ่ต้องหวันแห้งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าให้เฮ็ดเอาเอาซ้ำพอดีนะครับซ้ำงัวกำลัง กลางๆนะครับบ่อ้วนบ่จอยนะครับสมกับติดง่ายพระอาจารย์เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับเอาบัดนี้บ่ถึงมาที่โครงการชุดก่อนที่อาจารย์ฝากตัวอ่อนเนี่ยไปฮอดไสแล้วครับ
ตอนนี้การฝากตัวอ่อนเอ่อแต่ก่อนฝาก สี่แม่
ครับ
ก็ติดอยู่สองบ่ติดสอง
อื
นะครับก็มาเจอโรคก็
ม
แม่หนึ่งก็เหลืออยู่แม่หนึ่ง
ก็เลยอยู่แม่นเนี่ย
นะครับเหลือแม่หนึ่งตอนนี้ แม่หนึ่งก็ใกล้สิคลอดแล้วล่ะฝากตัวอ่อนเลือดรอด
ครับ อ๋อตัวนี้นะครับเกิดจากการฝากตัวอ่อนนะครับแม่แม่ท้องตัวนี้นะครับคือการผสมของเพิ่นเป็นการฝากตัวอ่อนนะครับตอนนี้จักเดือนเหรอครับอาจารย์
ตอนนี้เลยเจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนอีกอีกสองเดือนได้รุ่นกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อีกสองเดือนก็คลอด <laughs> อ่าก็ได้เบิ่งกันนะที่ผมที่เหลือหน้าตามเป็นจังได
อ่าหน้าตาไม่แต่เลือดลอยนะครับ
จังไดมันก็บ่คือแม่มันเพราะว่าเอาตัวอ่อนจากนอกมานะครับมาฝังลงไป
ครับ อืม ครับ
อ่าก็เลยบ่อาจสิบ่คือแม่บ่บ่ฮู้ว่า แม่มันเป็นจังซี่แต่ลูกออกมามันสิเป็นจังไดเพราะแม่มันเป็นอ่าแองกัสครับ
ครับ อ๋อแม่เป็นเอง
แม่แองกัส
ครับ
ครับ
ตัวตัวที่ของอาจารย์สมเอ่อเป็นฝากเป็นฝากเป็นยังไงครับเป็นตัว
แต่ว่า ตัวอ่อน ฝากตัวอ่อนวากิวครับ
ฝากตัวออนเป็นวากิว
ครับแม่แองกัส
แมงกัดนะครับ
อ่าฝากอ่อนวากิว
กะล่อรุ่นเบิง
ครับครับครับ
ล่อรุ่นเบิงว่าลูกเพิ่นออกไปมาจะเป็นแบบไหนนะครับเป็นตัวแรกของฟาร์มเฮา
แม่นแม่น แม่นครับ
เป็นตัวแรกของฟาร์มนะ
ตัวหนึ่งคือลิมปีสอันแท่งใส่ตัวนั้นก็ฝากความกันติด
อ๋อลัมปีสกินนะครับแม่แม่อยู่ใกล้ๆกันนี่ป่ะครับ
แต่ ครับโดนโดนโดนแม่ครับเนี่ยฮะ
แม่อยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็น
มันแทงออกมาเป็นโตแล้วล่ะ
อ๋อ
เป็นโตเป็นตัวผู้
อืม
มันก็เลยพลาด
ครับ
เอาไม่ทันโหลมาก่อน
โรคมาก่อนนะครับเออว่าว่าเรื่องโรคระบาดวังหันของของของอาจารย์เกิดหลายบ่ครับ
ของผมอยู่นี่เกิดยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัวโอ้ยบ่แม่นหน่อยๆอะบัดนี้อาจารย์ดูแลจังไหนครับยี่สิบห้าตัว
แมนครับ ยี่สิบห้าตัวนี่เนาะที่แรกกันเพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดกลางมุงโอ้ยผมว่าผมสิกางมุงจังได๋ล่ะโลกมันมาแล้วผมก็เลยใช้วิธีการลมควัน
อ่ะ อืม
ลมควันสามมื้อลมเทื่อนึง
ครับ
ลมควันใส่ยาอ่าแล้วก็พ่นอีกอันหนึ่งก็คือตัวไหนมันเป็นแล้ว
ครับ
ผมก็ฉีดโดยไปหาคำแนะนำจากผู้หูเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้เพิ่นมาบอกว่าการฉีดเป็นจังไดจังไดก็กะฉีดเองแน่แล้วให้เพิ่นมาฉีดให้แน่
ครับ
ยี่สิบห้าตัวตัวหนึ่งก็ตกประมาณหกเข็มล่ะตัวใดไข่เขาก็ต้องสังเกตเบิ่งว่าตัวใดไข่ก็เพิ่มเพิ่มยาแก้ไขลงไปนำ
ครับอืมก็ดูแลก็ผ่านมาด้วยดี
ครับผ่านไปดี
ผ่านมาด้วยดีประสบการณ์เนาะครับ
แต่ว่าก็เสียไปตัวหนึ่งนั่นล่ะ
อ๋อ
<laughs> เสียไปยี่ห้าตัวหนึ่งครับก็ไข่อยู่
ยี่สิบห้าตอนหนึ่ง ยี่ยี่สิบห้าตอนหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ กะกะก็ถือว่าตัวที่มันเสียนี่กะมันมันเป็นในข้อมันผมกับบ่ฮู้มันแนมบ่เห็นมันเป็นในข้อ
อืม ครับ
มันบ่เห็นก็เลยพลาดไปตัวหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าก็ถามผู้ฮู้ผู้เพิ่นเป็นผู้เพิ่นมีความรู้ในเรื่องนี้ก็ให้เพิ่นมาเบิ่งให้
ครับ
ให้เพิ่นมาฉีดให้แล้วมาฉีดผมก็เพิ่นบ่มาผมก็ฉีดเพิ่นบอกวิธีการว่ามันบ่ยากอะ
ครับ
ครับเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาถ้าเห็นถ้าถ้าเห็นเพิ่นฉีดแล้วก็เบิ่งเพิ่นฉีดว่าเพิ่นฉีดจังได
ครับ
ใส่ยาอีหยังถ้าเฮาบ่ฮู้เฮาก็ถามเพิ่น
อื
ถามผู้ฮู้ว่า
ม
งัวเป็นจังซี่ใส่ยาอีหยัง
ครับ
ก็ต้องถามเพิ่นแล้วเฮามาฉีดเองมันก็สิมันก็สิบ่บ่แพงแล้วก็เกิดถ้ามันเกิดมาโดยที่เพิ่นบ่อยู่เฮาก็สามารถที่สิแก้ไขสถานการณ์ได้อาจจะรอแต่เพิ่นนี่งัวตายอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ต้องรอแต่เพิ่นเพิ่นสิไปหลายหม่องเนาะเพิ่นก็สิบ่ว่าง
ส่วน ครับ ส่วนหนึ่งเราก็ต้องศึกษาเนาะ
ครับศึกษาหาความรู้
ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับในการเรื่องเลือกเรื่องใช้หวานใช้ยานะครับยาแก้ไขยาอ่าเล็ก
ปฏิชีวนะยา
เล็กๆน้อยๆเนาะอาจารย์เนาะนะครับพอสิแก้ไขบรรเทาไปก่อนได้นะครับอาจารย์เพิ่นหมายถึงจั่งซี้ครับ
แม่นแม่นครับ ครับสำหรับสามตัวนี่นะครับเป็นการขุนปลายน้ำของฟาร์มเฮานะครับ
อ๋อ
นี่ครับ
ครับ
นะฮะ คาดว่าที่ออกสู่ตลาดกับนี่แหละเดือนธันวานะครับ
เดือนหน้า
เดือนหน้านะครับสหกรณ์เป็น
คือ ครับ
เป็นนัด ส่งเดือนหน้า
อ๋อเพิ่นนัดส่งเดือนหน้านะครับบ่แม่นเดือนหน้าเนาะมื้อนี้วันเอาถ่ายทำวันที่หนึ่ง
โอ้เดือนนี้เดือนนี้เนาะ
ครับเดือนนี้นะครับพอ
<laughs> ลืมไป โอ้
เดือนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
คู่มือนี่บ่ใครฮู้ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์บุ
<laughs> ตั้งตั้งแต่เกษียณมากันวะ
ตั้งแต่เกษียณมาเนี่ยจักวันไหนเป็นวันไหนเลยบ่ฮู้เลย
จักว่ามันครับอันนี้นะครับเพิ่นเพิ่นว่าเดือนหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับเป้าหมายก็คือประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยโลเนาะครับอาจารย์เนาะ
ก็ ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้
แต่บ่ฮู้ว่าไขมันแทรกควรสิได้เกณฑ์ใด
อื
นะครับ
มอ่ะ
ก็
ครับอ่าที่ผ่านมานี่ของอาจารย์เฉลี่ยอยู่ประมาณเกรดใดครับอาจารย์
ก็ มีสูงสุดกับเก้าตัวหนึ่งล่ะก็
ครับ
อยู่ประมาณสี่ห้าเนี่ย
ประมาณสี่ห้า
อยู่นี่ครับเกรดสี่เห็นห้า
เกรดสี่เกรดห้าก็ถือว่าใช้ได้เนาะฮะเนาะครับเนาะ
อยู่แค่ ครับ เกรดสามที่มีตัวหนึ่งเท่านั้น
อืม
อ่ะมีเกรดสี่เกรดห้านี่ล่ะ
เกรดสี่เกรดห้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับประมาณนี้เฉลี่ย
ก็ถือว่าอ่าอยู่ในขั้นเกณฑ์ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเกรดสี่เกรดห้าบ่เป็นธรรมดานะครับอ่าเฉลี่ยตัวหนึ่งนี่ประมาณประมาณตัวละจักบาทอาจารย์
ก็แล้วแต่น้ำหนักเลยครับเพราะว่าเกรดสี่เกรดห้านี่ประมาณเนาะ
ครับนำ ครับประมาณ
ประมาณเก้าหมื่นถึงแสนนี่แหละเกรดสี่เกรดห้าประมาณนี้แหละแต่แล้วมันก็แล้วแต่น้ำหนักกันล่ะ
อ๋อ ครับ
ที่ตาตามที่ ขายมาตามที่ส่งมาก็ประมาณเก้าหมื่นเก้าหมื่นกว่านี่แหละ
อืม
นะฮะ
เฉลี่ยงัวอยู่นี่นะครับตัวหนึ่งกับประมาณ
ครับ หรือ
อ่าเกรดสี่เกรดห้าอาจารย์เพิ่นว่าแต่ว่าส่วนหนึ่งตัวแปรก็คือน้ำหนักงัวนะครับ
น้ำหนักครับน้ำหนักถ้าน้ำหนักมันประมาณเจ็ดร้อยขึ้นไปนี่เพราะว่าเขาบ่ได้เอาเบิดโตเนาะเขาก็เอาสร้างมันว่าอ่าจากสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเท่าใดนี่นะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
แล้วตัดไปตัดเกรดไขมันแทรกแล้วก็คูณด้วยจำนวน เอาน้ำหนักไขมัน น้ำหนัก ของงัว
ครับ
ที่ที่ที่เป็นซากนั่นล่ะ
ครับ
อ่าว่าไขมันแทรกเกรดใดเราไปคูณกัน
อืม
แต่ว่าไขมันแทรกหลายเขาก็ได้หลาย
ครับ
น้ำหนักหลายเขาก็ได้หลายอีกแล้วล่ะ
ครับน้ำหนักกับ กับเกรดนะครับคือตัวแปรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการเลี้ยงงัวอ่าเกรดพรีเมียมนะครับตัวประมาณหนึ่งกับประมาณเก้าหมื่นกว่าถึงแสนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอาจารย์เพิ่นว่าประมาณประมาณว่านะครับประมาณว่า
ตัวแปร ประมาณว่าครับมันไม่แน่นอนบ่ได้
เน้นเน้นนะครับเอาเอาเอาแน่นอนว่าได้นะครับมัน
เออก็เอาแน่นอนบ่ได้
ก็คือการการประมาณเนาะอาจารย์เนาะการประมาณ
เออแต่บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้นั่นแล้วอันคนมีเงินจะค่อยสิเลี้ยงงัวนี่ได้บ่แม่นครับ
ครับ
ก็คือสมมุติว่าเฮาบ่ต้องการที่เฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ผลิตลูกก็ได้ครับ
ครับ
ผลิตลูกคือผลิตต้นน้ำแล้วก็ส่งให้กลางน้ำเพิ่นเพิ่นก็สิมีคนมารับอีกเทื่อนึงหรอก
อืม ครับ
บ่จำเป็นต้องไปขายเลยครับลงลงไลน์ขายก็ได้ว่านี่
อืม
สำคัญก็คือว่าเฮาผลิตมาเนี่ยมัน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 พันธุ์ใดอะนะฮะสายพันธุ์ใดวากิวสายพันธุ์ใด
ครับ อืม
มันก็สิ บ่จำเป็นต้องว่าขุนปลายน้ำแบบนี้ก็ได้
ครับเลี้ยงต้นน้ำแบบของอาจารย์ก็ได้
ได้
นะครับอ่าคุยนอกรอบกับอาจารย์นะครับอาจารย์เพิ่นว่า ออกลูกเนี่ยปีละลูกเลยนะครับออกออกที
แม่นครับแม่นครับ
ทีแห้ง
ที่เหมือนคือกันกับงัวกระโดนเท่านี่ล่ะ
อืม
เพราะว่าสามเดือนออกมาได้สามเดือนเดือนที่สี่นี่ผมสมเลยถ้ามันขึ้นผมสม
อืม ครับ
คือเดือนที่สี่เดือนบางบางตัวนี่สามเดือนน่ะ
ครับ
ขึ้นแล้วแต่ผมก็บ่สมเดือนที่สี่มันค่อยสม นะครับ
อืม
มันซ้ำกันกับงัวกระโดนบ้านเฮาล่ะ
ครับ
บ่ต้องไปล่อว่าปีหนึ่งสองปีมันขึ้นบ่แม่น
ครับ ครับ
สามเดือนถึงสี่เดือนขึ้นอีกแล้ว
สามเดือนสี่เดือนถึงแล้วนะครับอยู่นี่ร้อยออกลูกเองก็มี
แม่นครับ แม่นนะ
นะครับ
แล้วก็เป็น เหตุที่เรียกว่ากิวก็คือการออกลูกสิบ่มีปัญหาบ่มีปัญหาย้อนหยัง
ครับ
วากิวนี่ออกลูกครั้งแรก ออกตัวเล็ก
ครับ
แต่ออกมาได้ประมาณเดือนสองเดือนมันสิใหญ่มันสิใหญ่เร็ว
อืม
แต่การคลอดนี่ตัวเล็ก
ครับ
ปัญหาการคลอดติดการคลอดตายนี่บ่มี
อืม
นี่คือข้อดีของวากิวเหมือนกัน
ครับข้อดีตอนออกมาแรกๆเพิ่นอาจจะตัวบ่ใหญ่
ครับ แม่น บ่ใหญ่ครับ
ครับเลี้ยงไปสี่ห้าเดือนเพิ่นสิใหญ่ขึ้นเอง
โอ้ขึ้นเร็วขึ้นเร็วมาก
ครับ อืมโดยเฉพาะตัวผู้เนาะครับอาจารย์
ครับตัวผู้
โดยเฉพาะตัวผู้นะครับ
ครับ
ครับเด้อครับ ครับอาจารย์คอกนี่เป็นจังไดก่อนครับอาจารย์ คอกที่เฮาเบิ่งอยู่นี่ครับ
สำหรับ คอกนี่ฮะเป็นลูก ที่ผลิตเองนะครับ
อืม
ตัวนี้โกโบรินะครับลูกโกโบริ
ครับ ครับ
สายพันธุ์โกโบรินะครับเป็น เอฟ สอง นะฮะตอนนี้เข้ากับตอนเรียบร้อยเตรียมที่เข่าขุนเป็น
ครับ อ๋อ
กลางน้ำ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นต้นน้ำอยู่ตัวนี้ก็มันในสิบสี่เดือนก็คงสิเข่ากลางน้ำ
ครับ
ไอ้จะเอาเข่ากลางน้ำแล้ว นะครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็คือการแม่นบ่อาจารย์ครับ
แม่นครับ เนี่ยต่อไปเขาขุนแล้วครับเตรียมเขาขุนแล้ว
ครับ ตัวนี้ก็เป็นผลิตผลิตผลของเฮาเอง
แม่นครับผลิตอยู่นี่ฮะ เอฟ สองผลิตอยู่นี่ครับ
อ๋อ ครับ
ผลิตอยู่นี่
ก็แสดงว่าอ่าม่วนสาม สี่ ห้าตัวนี่คือเฮาบ่ได้เฮาบ่มีต้นทุนการซื้อ
บอครับบอบอบอ
ก็คือเป็นลูกเต้าของเฮานี่ล่ะ
แม่นครับลูกลูกคอกอยู่นี่เลยครับแม่นนี่เนี่ย้ฮะ
นะครับ โอ
ลูกคอกอยู่นี่
นะครับคิด
ก็
คิดง่ายๆเนาะอาจารย์เนาะคันคันอ่า คุณแล้วนะครับเพิ่นขายได้ตัวละแสนก็คือ ได้ห้าแสนนะครับล็อตนี่นะครับก็คือบ่ได้บ่ได้ซื้องัวเข้ามานะครับเป็นงัวเจ้าของทั้งเบิดนะครับอันนี้คิดต่ำๆไว้นะครับเพราะว่า เอฟ สอง อาจารย์เพิ่นมองว่าถึงเกรดเก่า
ก็ก็บ่น่าสิเป็นบ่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 การันตีว่าสิได้เกรดใดแต่ว่าเฮาก็สิพยายามให้มันบ่ต่ำกว่าเกรดสี่กับห้า
ครับ อ๋อ
อ่าพยายามเกรดเก้านั้นมันเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ที่มันได้มาโดยโดยที่บ่คาดคิด
ครับ อ๋อ
นะฮะตัวนี้เราก็จะพยายามให้ให้
ให้มันเกรดสูงไว้
ให้ ใช่ใช่แต่ว่าสายพันธุ์ที่เฮาใส่ก็คือสายพันธุ์โกโบริ
ครับ
นะครับพึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ไขมันแทรกดี
อืม
บัดนี้เฮาก็เลยเอามาเฮ็ด เป็นเป็นตัวสายพันธุ์
ครับ
คาดว่า ถ้าเฮาให้อาหารที่แบบว่า มันมีเอ่อไขมันแทรกหลายนี่พวกมันพวกหยังบ่ขาดนี่เฮาก็มีโอกาสแต่บางครั้งบางคราวมันก็
ครับ มี
อ่าวัตถุดิบมันก็ <laughs> มันขาด
มันขาดเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่ากับเป้าหมายเนาะ
เป้าหมายครับเป้าหมาย
เป้าหมายคือวางไว้นะครับว่ากลุ่มนี้นะครับต้องเกรดสูงแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นงัว
ที่ผลิตเอง
ที่ผลิตเองนะครับโหจากต้นสายปลายเหตุ
ครับ แม่นครับ
นะครับ
หูสายพันธุ์
โหสายพันธุ์
ครับ เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เก็บมามันเถาะอ่าคาดว่าก็สิทำให้มันได้เกรดหลายนั่นล่ะ
นะครับ อืม ครับผม
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้เกรดใดมันขึ้นอยู่กับการให้อาหารอีกเทื่อหนึ่ง
ครับก็มีหลายๆอย่างออกมาเกี่ยวเนื่องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับให้อาหารละอาอากาศหนึ่งล่ะ
ครับ อากาศนะครับสายพันธุ์งัว
อ่าอากาศถ่าย แม่น
การให้อาหารนะครับแล้วอันนี้คือมาเกี่ยวข้องกับอ่าไขมันแทรกสิมาเข้ากับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าสุดท้ายแล้วอาจารย์สุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นติดตามอาจารย์อยู่ตอนนี้ครับ
แม่น ครับแม่นแม่นแม่นครับ อืม
ครูรงวากิวนี่เป็นจังได
ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องบางคนว่าอุ้ยเลี้ยงได้ตัวละแสนก็อย่าเผาไว้คิดปานนั้นครับ
ครับ ครับผม
คิดว่าเฮาเลี้ยงอันจั่งใดล่ะก็ได้แน่บ่ได้แน่
ครับ
ผมผมเลี้ยงผมบ่คาดคิดบ่คาดคิดว่าสิได้ตัวละเท่านั้นเท่านี้ดอกอ่าเลี้ยงเพื่อความม่วนสนุกสนานแต่บางคนก็ว่าแม่นแล้วเพิ่นมีเงินเพิ่นเลี้ยงได้มันก็บ่แม่นดอกครับ
<laughs> ครับ
มีก็อย่างอาหารนี่เนาะก็ให้มันแน่ผู้ใดมีหญ้าหลายๆแฮ่งตัวใดแฮ่งตัวดี
ครับ
ครับโดยเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่งัววากิวมันบ่แม่นสิกินแต่หัวอาหารเด้กินเบิดทุกสิ่งทุกอย่างคืองัวกระโดนเฮา
อืม ครับ
บ่เกี่ยวกันเลย
อืม
หญ้าเฟืองนี่กินเรียบ
ครับ
แต่ที่มันต้องมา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 แยกก็คือการขุนไขมันแทรกจากกลางน้ำอันนั้นต้องใส่ต้นทุนแน่เฮาอาจสิผลิตลูกมันแล้วเฮามาส่งให้ตลาดของของวากิวนี่ก็ได้
ครับ อืม ครับ ครับ
โดยบ่ต้องขุนเพราะว่าบางคนอาจต้นทุนสิบ่หลาย
ครับ
แต่ผลิตต้นน้ำมาให้กลางน้ำเขาหรือผลิตกลางน้ำให้ปลายน้ำเขาบ่ขุนก็ได้
ครับ
ราคาหาทุนบ่หลายอันนี้คือฝากพ่อแม่พี่น้องที่อยากเลี้ยงวากิวนะครับ
เออ ครับ อืม
ซึ่งเป็นการเลี้ยงที่บ่ยุ่งยาก
ครับ
แล้วก็เบิ่งแล้วสิเลี้ยงง่ายกว่าการคลอดก็ง่าย
ครับ
ผสมก็ได้ปีละโต
ครับ
นะครับอาหารก็บ่จำเป็นเด้อ
ครับ
พวกแม่พันธุ์นี่บ่จำเป็นว่าต้องมีหัวอาหารแต่ว่าเฮาก็ให้แน่แต่อย่าขาดก็เหมือนกันกับเลี้ยงวัวทั่วไป
อื
นะหญ้าหลายเท่าใดแฮ่งยิ่งดี
ม ครับ
นะครับบ่ได้เกี่ยวกันว่าสิมีต้นทุนหลายต้นทุนน้อยแต่บางคนว่าเป็นแล้วเพิ่นมีอันทุนมาแม่นเด้อครับเลี้ยงได้ทุกคนครับครับผมครับ
ครับอย่างไรทุกคนเนาะครับเนาะงัวพันธุ์วากิว
ครับครับ ครับ
สำหรับอาจารย์เพิ่นแนะนำพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาศึกษาเยี่ยมชมนะครับมาได้บ่ครับ
ได้ครับเอ่อฟาร์มครูรงค์วากิวนะครับเอ่อถนนศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับจากออกจากตัวเมืองศรีสะเกษมาไปทางกันทรลักษ์เนี่ย
ครับ
เส้นขึ้นเขากันทะเขาเขาวิหาร กิโลเมตรที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่
ออกจากตัวเมืองเนาะ
อ่าติดถนนเลยครับติดถนนเลยครับ
ครับ ออกจากตัวเมืองนักศรีสะเกษนะครับมาเส้นกันทรลักษ์อ่าก็มาที่ยี่สิบสี่นะครับอ่าก็จะเห็นสังเกตเบิ่งเห็นฟาร์มงัวแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า แม่นแม่นครับผม แม่นครับแม่นครับ
งัวสีดำๆหลายๆนั่นล่ะแม่นมีหม่องเดียวนี่ล่ะนะครับอันนี้คือครูรงค์ไปบ่ถึงมาบ่ถึงมีเบอร์ให้เพิ่นบ่อาจารย์
<laughs> มีอยู่ครับมีครับ
มีจะ
อ่าเบอร์นะครับศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่งแปด
ครับ
ศูนย์สี่ห้าห้า
ครับผมนี่คือเบอร์อาจารย์นะครับ
ครับ ตอนนี้เฮาเฮากับกำลังสี่เอาผลผลิตไขมันแทรกเฮามาบริการพี่น้องอยู่
อ๋อ
อ่าตอนนี้เตรียมเตรียมในขั้นเตรียม
ได้ขันเตรียมนะครับ
ครับ อ่าหลังจากที่เฮาเลี้ยงไปแล้วเฮา อ่าส่งไปแล้วเฮาสิเอาเนื้อเฮามามาลองเบิ่งว่าเนื้อเฮามันเป็นจังได
อ๋ออนาคตข้างหน้าเนาะครับ
อนาคตข้างหน้าครับ
อนาคตข้างหน้ามีการจัดเตรียมสิเฮ็ดร้านอาหารนะครับเพื่อบริการอ่าเนื้อพรีเมียมสำหรับพี่สำหรับน้องนะครับก็คอยติดตามต่อไป
ครับครับครับ
นะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณคุณลงนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมอ่าฟาร์มงัวเพิ่นนะครับเป็นจังจังเลี้ยงวากิวนะครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็คงสิได้คำตอบแล้วนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จากที่ได้คุยกับคุณลงแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่าอ่าคุณลงเองนี่ครับเพิ่นก็เลือกที่จะเลี้ยงงัววากิวนะครับเพราะว่าเพิ่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับก็คือการเฮ็ดไขมันแทรกนะครับเลี้ยงงัวเกรดพรีเมียมนะครับงัว อ่าพันธุ์วากิวเพิ่นว่าให้อ่า ให้ไขมันแทรกที่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็มีการที่เลี้ยงง่ายนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับอยากมาเยี่ยมมาชมฟาร์มเพิ่นก็มาได้ตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็จบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ